เขาทำอะไรกัน โอ้
ที่นอนมันติดมันมันไม่คลายกัดใช่ไหม
คันนี้ รถเครื่องเสียง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นช่าง
คลายออกมาแล้ว
น้ำมันไม่ดัน
โอ้น้ำมันไม่ดัน
ไฮดรอลิกไม่ออก
เอารถไถมาดันสิ <laughs> เขียวไอ้นี่
ถูกต้อง
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน อยู่ที่อู่ช่างต่อนางรองครับ รถเยอะมากวันนี้ เอารถเสียตินมาแล้วเด็ มาทำอะไร ทำไมไม่เอาไปวิ่งงานเนี่ย โอ้งานไม่วิ่งวิ่งแต่งแต่รถ อู้ดูฝาท้าย พังหมดแล้ว <laughs> นี่ยังไม่ถึงปีนะคันนี้ ฝาท้ายแบบโอ้โหเละกว่ารถผมอีก จมบ่อย เดี๋ยวเราไปดู <coughs> รถช่างปุ๊ <coughs> นี่ อู้พ่นสีจริงแล้วบ่ <coughs> โอ้พ่นสีจริงแล้วครับ <coughs> จ้อยขึ้นหน่อยปลาโอ้เดินเตือดโอ้ยวะโอ้ยับมาเตนให้ โอ้นี่กันชนเสียติน เดินเตะสายไฟ โอ้เขาจะมาทำกันชนยกได้หรือเปล่านี่โอ้ แม่ดินด่วนต้องจัดแล้วแหละ แต่ว่ารถผมอยู่ไกลครับ เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆก่อนมาทำนะครับแบบยกได้นะครับมัน ปลอดภัย เฮ้ย โอ้ยนี่มันโตไวมากเลยเนี่ยดูดิอืม นี่ดู ลงสีจริงแล้วนะครับแต่ยัง น่าจะยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ อัปเดตให้ดูกัน อู้ไม่ช่างเยอะแท้วันนี้ อู้สวัสดีครับช่างจ้อยกันนุ้ยเดินเตือนอุ้ยตีเลยอู้ทำอะไรครับนี่ อ๋ออันนี้ ขาเบาะโหลดเนาะอีซูซุ โอ้ งานเยอะเนาะช่างนบนี่ งานทำทุกวันไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยเนาะ นี่กันชนยกได้ สวัสดีช่างอันนี้ของใครนี่
ของเสียตินครับ
ของเสียติน
ครับผม
โอ้อันนี้ยกมือเหรอหรือว่า
ยกมือ
ติดตั้งมอเตอร์ด้วย ยกมือ โอ้ ยังราคาเดิมไหมนี่
น่าจะเท่าเดิมแล้วมั้ง
ราคาเดิม โอ้ ชุดขาเบาะโหลดอีซูซุ โอ้ ขายดิบขายดีนะครับนี่ อืม มันปลอดภัยดีนะครับ ไม่ต้องถอดกันชนไม่ต้องมาวิ่งถอดวิ่งอะไรครับยกเลย นะครับ นี่ นี่ทำวันเดียวก็เสร็จเนาะ
ครับ
วันหนึ่งทำได้กี่อัน
ได้เยอะไปอัน
ฮะ
ได้เยอะอัน
เย้ สามอันไม่ได้ปะ
<laughs>
นี่ หนักไหมนี่หนักไหม
ไม่หนักนะครับ
ประมาณกี่โลนี่
วันนั้นไปชั่งมันประมาณสักสิบห้าสิบหกโลเอง
โอ้ไม่ถึงยี่สิบโล
ครับ แต่เห็นมอเตอร์มาแล้วนะอันนึงแต่ไม่รู้ของใคร
ฮะ อืม
ไม่รู้ของคันไหนนะมอเตอร์
ครับ ไป อืม รถช่างปุ๊ ลงสีจริงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ช่างปุ๊ นะครับ เนียนๆเลย รอลงแลกเกอร์นะครับ โอ้โห ของพี่นนท์ก็ใส่แล้วนะครับ พี่นนท์รถดั้มซิ่ง <coughs> งานทำไม่ทันนะครับเครื่องเสียงก็รอ ว้า อู้นี่ power นี่ อู้ มีกี่ตัวนี่ อู้เสียงกลางเพียบเลย อันนั้น อันนั้นน่าจะเป็นเบสยาวๆนั่นนะ โอ้โห อันนั้นอะไรเนี่ย โอ้ยนั่นน่าจะเป็นไอตัว ทำให้ไฟมัน คือไม่ลดจากแบตหรือเปล่าที่ดึงไฟจากตัวนั้นไปเออ ดึงไฟจากไอ้นั่นอ่ะเออนั่นแหละ คืออันนี้มาจากแบตแล้วก็แบตเครื่องเสียงก็จะรับจากตัวนี้ไปอีกใช่ไหมเออเขาเรียกอะไรไม่รู้นะผมลืมไปแล้วนะครับ ถ้ามีเงินก็อยากจะจัดอยู่นะ
มา
เอ้าสวัสดีครับ
หาเลาะหาเล่นอย่างนี้
โอ้มาจากไหนนี่
ติด ติด
รถไข่รถลูกพี่เหรอ โอ้ ไหนรถไข่
ครับ
เนี่ย
ของผมนะครับ
จะทำเป็นรถอะไรรถแห่เหรอ
ทำในรถแห่ครับ
หรือว่าทำเปิดเองแบบธรรมดา ทำเปิด
ทำรับงานเลยครับ
อ๋อรับงานด้วยเหรอ
ครับ
อู้ รับงานเท่าไหร่อย่างรถแบบนี้นี่ใส่งานละสามพัน
ครับผม เริ่มต้นสามพัน
เริ่มต้นสามพันกี่ชั่วโมงเนี่ยสามพัน
พร้อมโคโยตี้สามคน
สามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงฮะ
พร้อมโคโยตี้สามคน
อ๋อ ติดต่อได้เนี่ยอะไรติดต่อได้ทางไหนครับ
<laughs> ตาลลำโพงซิ่งครับนางรอง
อะไรนะลำโพงซิ่งนะ
ตาลลำโพงซิ่งนางรองครับ อยู่นางรอง
อันนี้ให้ช่างที่ไหนทำให้เครื่องเสียงหรือว่าทำเองทำเองเลย
ทำเองครับเปิดร้านครับครับ
โอ้เป็นร้านเครื่องเสียง
เปิดร้านเครื่องเสียงครับ
มันมีทุกเสียงเลยครับ มีกับมีมีมีมาทุกเสียงเลย
เบ็ดเสร็จนี่หมดเท่าไหร่ฮะช่างที่ตั้งงบไว้
เดี๋ยว <laughs> เรา
ฮะ
จบ
แสนแสนกว่า
ครับถึงแสนนะครับ
หรือว่าเกิน
เกินนะ
เกิน สองแสน
น้ำมันอ่ะ
ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะ
ปุ่มแป๊บเดียวหายเลย
เห็นโรงงานแล้วนะเสียติน แต่น่าจะทำกันสดกันชนเสร็จน่าจะไปครับคันนี้ไม่รู้มีคนขับหรือยังนะ คนขับนิ้งหน่องก็ไม่ได้ขับแล้วนะครับนิ้งหน่องก็ไปขับ สิบล้อ คันนี้ไม่รู้ใครขับนะครับ ใครรู้ตอบหน่อยครับนี่คันนี้ ช่างลงแลกเกอร์วันไหนนี่ ลงแลกเกอร์ตอนไหนนี่
เพิ่งจะรอบแรกเอง
ฮะอ๋อนี่เพิ่งลงแค่รอบเดียว จะลงอีก
จะลง ลงด่างๆเลย
ลงลงกี่รอบนี่
สองสามรอบเลย
สองสามรอบเลย โอ้ฝาท้ายเขาโคตร โคตรแน่นหนาน่ะ
ต้องเน้นเขาหน่อย
ฮะโอ้เน้นให้เขาหน่อยเออ นะครับ ดู โอ้ใหญ่มาก แข็งแรงทนทาน นี่โอ้กันชนพ่นแล้วบางโคลนพ่นแล้ว
มันต้องเอาออก เม็ดมันเยอะนะเนี่ยถือว่าเม็ดมันเยอะมากเลยนะ มันสาบเลยอะ
ทำเยอะมากเลยขายดิบขายดีเนาะ ขายทั่วประเทศเนาะ รถเยอะขนาดไหนเอา
มาร้อยอันหรือเปล่า
โอ้โห แล้วรถประเทศไทยก็เยอะด้วย อ่ะคันนี้เขาจะใส่กระเช้าด้วยนะแต่ผมก็อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนขากระจกด้วยนะครับ เออ เพราะว่ามันไม่เข้าทรงนะครับ นี่ เปลี่ยนขากระจกด้วยเปลี่ยนให้หมดเลย เออ ถ้าใส่กระเช้าถ้าใส่กระเช้านะครับ เออ ต้องเปลี่ยนขากระจกขากระจกมันไม่สวยนะครับคันนี้ เนี่ย ใส่กระเช้าเปลี่ยนขากระจก ใส่หมวกยาวเออสวยเลยนะ เหมือนรถพี่นนท์นะครับ จัดยุ่นไปเลย เออ ผมมีเดโกะอยู่นะเอาเปล่าหมื่นห้า ใหม่ ใหม่ญี่ปุ่นเลยนะครับเออ หมื่นห้านะครับของใหม่เลย ซื้อขายุ่นไม่กี่บาทนะครับเนี่ยขายุ่นประมาณสามพันมั้ง เออ ไหนๆก็ติดกระเช้าแล้วก็ใส่หมวกนะครับ ใส่ตรงใส่แตรใส่วอเออฮู้ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ งานเยอะครับดู อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ งานเยอะมากครับช่างต่อนะครับคืองานเข้าเยอะ นะครับ โรโบคอปก็ยังไม่วางนั่นน่ะ ช่างต่อ คันนี้จัดขากระจกให้แกใหม่เลยมันไม่สวย เนาะ
ไม่ถ้าแกเข้ามาดูก็ดีนะ แกเข้ามาดูคลิปไหมล่ะ ถ้าแกเข้ามาดูคลิปก็บอกแกเลย
โอ้
จะขาย
ก็โทรไปบอกแกเลยว่าเออจัดแล้วก็จัดให้มันครบชุดใส่มงใส่หมวกใส่กระเช้าเนาะ
กระเช้าแกใส่
อืม
แต่ไม่รู้แกจะเอาแบบของ อินซีไหมไม่รู้ว่าแกเอาไปไหน
มา นี่ อันนี้ทำ รับจ้างนะครับ นี่อะไรนี่ ว้ามิก อู้ดิ แบตเตอรี่เหรอ โอ้สายไฟระวุ่นระเวียเลยอู้ดู
รู้แบบเก่าๆ
อืม โอเคนะครับ ก็ ผมอยาก อยากจะให้แบบแต่งเต็มไปเลยไหนๆก็มาแล้วนะครับถึงที่แล้ว
แต่ที่ไม่ได้ดังก็มากใหม่ก็เลย
น้ำมันมันไม่ออกนะครับ ต่อสายผิดหรือเปล่าไม่รู้
แต่ยัง
อันนี้ไม่ใช่ยกไฮดรอลิกครับ เอามือยกเฮ้ยวางเอามือวาง
ไว้
ลงได้แล้ว ลงแบบนิ่มแล้ว
ลงแบบนิ่มๆเลยนะ เอายกสิ <laughs> เอาก็ รอติดตามชมครับรถเสียตินนะครับ กันชนยกได้ นี่งานยังเหลือเยอะ ยังวางหัวไม่เสร็จเลยนี่ ไอ้นี่มัน ไอ้หัวตัวนี้มันหัวกว้างเนาะ อยู่กับไอ้ตัวสองสี่ใช่ไหม เนี่ย หัวกว้างนะเนี่ย แต่หัว เอฟ ที อาร์ มันไม่มีไฟนี่เนี่ยหัว เอฟ ที อาร์ เนี่ย มันน่าจะเป็นหัว สองสี่ศูนย์ตัวเก่าใช่ไหม ก่อนที่จะเป็น เอฟ ที อาร์ หรือเปล่า เนี่ย ก็ เจอกันใหม่ครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ